พุ่งตรงขึ้นมาเลย
อืม
คือไม่อยากเจาะ
สวัสดีครับแมงเต่าทองชาแนลนะฮะวันนี้อ่า
ห่วงเขาว่าเออเขาความรู้สึกของเขาอะนะ
แมงเต่าทองพามาดูทนายสมเกียรติว่าท่านมา
ทุกคนอย่าไปไปว่าพี่อัจฉริยะว่า
กกอก
ลุงไปไหนละลุงอยู่นู่น
เขาทำไมมาร้องจังเลย คุณเคยมองผลงานเขาบ้างไหมผลงานเขาที่เวลาเขาร้องแล้วมันจริงอ่ะมันใช่อ่ะ มันช่วยประเทศชาติได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ ถูกไหมแต่อะไรที่ไม่จริงพี่เขาก็ต้องรับผิดชอบไป แต่อะไรจริงพี่ก็ก็ได้บุญไป ได้เครดิตไป ถูกไหมครับ แต่ถ้าไม่จริงก็ตัวใครตัวมันแหละครับ งานเนี้ยนะตัวใครตัวมัน คือคุณอาชริยะเขาทำหน้าที่ของคุณเอกอะไรประธานชมรมอะไรนี่ใช่ไหมก็ก็ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ผมยังเคยร้องเรียนคนต้องเต็มเนี่ยจังหวัดสกลนครไปถามเนี่ยผมเป็นนักร้องประจำจังหวัด
อืม
ผมร้องทั้งผู้ใหญ่บ้านยันนายกยัน
หรอ
อ่าตำรวจผมก็ร้องถ้ามันทำผิดอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการร้องเรียนขอตรวจสอบไม่ใช่การแจ้งความ เปลี่ยนใหม่นะครับ
อืม
เรียกวิธีการคิดใหม่ ร้องเรียนขอตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ตีตกไปแค่นั้นเองนะครับเมื่อกี้ต้องเคลียร์ใจกับช่องใหญ่เขานิดนึงเดี๋ยวเขาผมเกลียดทำไมคุณแข็งจังเลยไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้มาซื้อน้ำปั่น
นี่ยืนซื้อน้ำยังเป็นข่าวเลยคุณดูดิ
อ่า
นี่พวกคุณกำลังละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผม
อ่าอ่าอ่า
ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ขออนุญาตแล้วกันครับขออนุญาตแล้วกันโอ้ยลืมขออนุญาต
นี่ทำทำทำไปทำมาคุณไปโปรโมทร้านไอ้หมอหนุ่ม
โอ้ทุกคน ช่อง
หมอหนุ่มน้ำมะพร้าวเนี่ยนะพวกคุณกำลังละเมิดสิทธิผมเนี่ย
ยังเป็นหมอหนุ่มคนเดิมอยู่เลยครับนี่
นี่ดีนะไม่พาสาวๆมาด้วยสงสัยเป็นข่าวแน่เลย
คนเดิมนะ
อันนี้ก็อ่ารอซื้อน้ำปั่นที่หมอหนุ่มนะ
ถ้าคุณไม่อยากให้ผมทำอะไรกับคุณน่ะ คุณอย่าไปทำอะไรกับเขา ง่ายที่สุดครับคิดง่าย ๆ ถูกไหมเออ นี่สงสัย
หมอหนุ่มหมอหนุ่มมือแบบนี้เลย
ลุงพลกับป้าแตนจะไปจีบกันสองคนนี้สงสัยหามุมไม่เจอแล้วแตนเราไปหลังป่าสวนยางไปจีบกันหน่อยอดละไปเป็นตามเต็มเลยเนี่ย มันหาความส่วนตัวไม่ได้จริง ๆ ครับเวลาเป็นดาราอย่างเงี้ย
ดาราดาราใหญ่
นะแต่บอกก่อนนะครับ ถ้าไปบ้านผมคุณนั่งหน้าบ้านไปเลยครับเพราะผมล็อกประตู
เอาลองมาดูอีก
เชื่อเถอะครับ อย่าไปตึงกันมาก ยิ้ม จริงไหมวันนี้มีการถามข่าวผมแบบผมผมดีใจมากเลยที่เขาขอถามข่าวผมแบบสุภาพมากเลย แล้วอ่อนหวานมากเลยเอออย่างเงี้ยผมอยากคุยด้วยนั่นเอง
อืม
แต่ถ้ามาแบบตั้งท่ามาแบบนักมวยกันเลยนะ มันไม่ได้ผม
อืม อะไร
ไม่มีทางครับ ผมตั้งการ์ดสูงอยู่แล้ว
อืม
ทำไม่ทันแล้ว
เอาขอบคุณยังครับมายงชิดอะลืมแล้วมั้ง
อุ้ย
พ่อมาใส่รถให้แล้วครับ
อ๋อ ต้องถามไอ้นี่ถาม
วางอยู่ที่โซฟาแหละ
อ๋อเหรอครับ ผมก็ลืมเลย
มายงชิดนะครับ
อ๋อทนายทนายจะกลับไหนใช่ไหม
ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะพี่เดี๋ยวผมโทรหาอีกทีนะ
ก่อนจะกลับก็แวะซื้อน้ำปั่นหมอหนุ่มก่อนนะ
ขอดูเช็คคิวนิดนึง
ก็ยังดี
อ่าก็ได้
ถ้าใจมันถึงอะมันก็ไปได้ครับไม่มีปัญหาหรอก
จะไปได้
เนาะยกเว้นอย่างเดียวอ่ะอย่าไปในที่ที่ไม่ควรไปแล้วกันนะ ของผมใช่ไหมครับ
อ่าอ่ายายลองมอบ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ
ครับ โชคดีครับโชคดีครับ
ทานน้ำกันให้อร่อยแล้วกันครับ
อ่าอ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวได้สี่สิบแก้วปิดร้านเลยเรื่องกลับบ้านเลยนะ
อ่าอ่า
จัดไปครับ
อ่า
ครับทนายสมเกียรติเราต้องเดินทางกลับแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับขึ้นรถเลยพี่
ส่งนี้เลยนะฮะ
ไม่อยู่อีกคันหนึ่ง
ครับ ส่งทนายขึ้นรถกันนะครับ ก็
หาความส่วนตัวไม่ได้เลย
มาส่งทนายสมเกียรติด้วยนะครับผม
ผมเข้าใจแล้วว่าพี่อ่านยังไง วันไหนผมจะใส่วิกมาดูดิจำผมได้ไหม
คนดัง
จำได้ครับจำได้แน่นอนครับจำได้แน่นอน
จำได้จำได้ครับผม นี่ลุงพลปิดประตูด้วยนะครับ
งวดหน้านะครับงวดหน้านะครับงวดหน้า
คนขับรถยังรอ
อ๋อคนขับรถยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยว คนขับอยู่ไหน
รอน้ำ
พอแล้วครับปิดกล้องเลยครับ
รถยังรอน้ำปั่นอยู่นะครับ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยว
อ่า
ยังเปิดประตูออกมานะครับ
ครับก็เป็นความน่ารักของทนายสมเกียรตินะครับอ่าขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดให้กำลังใจแมงเต่าทองชาแนลด้วยนะครับ
ทนายสมเกียรตินะฮะ ขึ้นรถแล้วอีกรอบไม่ได้เหรอครับ ทนายครับ รออยู่
สวัสดีครับ